แม่ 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 แม่เป็นไงแม่ ช่วยด้วย แม่ตื่นสิแม่
คนไข้ต้องงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลและไขมัน เพราะอาจทำให้คนไข้อาการกำเริบได้ครับ
ต่อไปเนี้ย แม่ต้องห้ามกินกาแฟแล้วก็ของหวานที่มีน้ำตาลนะ กินเยอะๆนะ นี่แม่จะทำอะไร หนูบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าห้ามกินของพวกนี้อ่ะ ก็แม่ก็ไม่ได้ หนูเหนื่อยนะ
สิ่งที่เจ็บมากยิ่งกว่า คือต้องเห็นแม่เจ็บและเสียใจ กาแฟเป็นสิ่งที่แม่ชอบมาก แต่ฉันก็ต้องทำ
กาแฟหอมจัง
นี่ค่ะ แม่ลองชิมดูสิ
หมอสั่งห้ามแม่ แม่จะกินได้ยังไงล่ะ
ได้สิคะแม่ ปลอดภัยค่ะ
กาแฟทรีนิตี้
หนูรักแม่นะ
ทรีนีตี้คอฟฟี่ กาแฟสำหรับคนที่รักสุขภาพ ใช้กาแฟสดบดลงซอง ใช้ถั่วสามสีแทนครีมเทียม ใช้ความหวานจากหญ้าหวานแทนน้ำตาล ใส่คอลลาเจนจากพืช นำเข้าจากต่างประเทศ เพราะเราเข้าใจความสุขของคนที่รักกาแฟ ทรีนีตี้คอฟฟี่